แสงจันทร์ LED นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นแสงจันทร์ LED ขนาด สามสิบหก วัตต์นะครับ เขาจะสว่างเท่ากันนะครับกับแสงจันทร์ทั่วไปถึง ห้าร้อย วัตต์ วันนี้ผมมาโชว์ให้ดูก็คือตัวนี้เป็นหลอด LED นะครับ กินไฟแค่ สามสิบหก วัตต์ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นหลอดแสงจันทร์ปกตินะครับ ที่กินไฟทั้งหมด ห้าร้อย วัตต์ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเปิดคืนละ สิบ ชั่วโมงนะครับ หนึ่งคืนเนี่ยจะค่าไฟเนี่ยโอ้โหจะขึ้นมาประมาณคืนละ ยี่สิบ บาท ถ้าคิดเป็นเดือนเนี่ยก็เดือนละ หกร้อย นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยค่าไฟคืนละบาท ไม่ถึงบาทเลยครับ เดือนหนึ่งเนี่ยก็ประมาณราวๆ สามสิบ บาทตีคร่าวๆ ตัวนี้เนี่ยกินไฟเดือนละ หกร้อย ตัวนี้กินไฟเดือนละ อ่า สามสิบ บาทนะครับ ซื้อดวงนี้นะครับ แค่เดือนเดียวเนี่ยก็คุ้มแล้วครับ <laughs> ก็คุ้มคือ save ค่าไฟไปได้เยอะแล้วนะครับ แล้วที่สำคัญคือหลอด LED เนี่ยทนกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น glass นะครับ เป็นแก้วเหมือนกันนะครับ เป็น glass เหมือนกัน แก้วเนี่ยดีตรงที่เวลา อ่าใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะไม่กรอบนะครับ เพราะว่าแสงจันทร์ส่วนใหญ่เราไปตากแดดใช่ไหมครับ แล้วเขาไม่ร้อนนะครับ เป็น LED ตัวนี้เนี่ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือแสงจันทร์ถ้าเกิดเป็นแบบปกติพวกนี้นะครับ แสงจันทร์พวกนี้เนี่ยเวลาเปิดปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ติดปั๊บสังเกตนะครับ ว่ามันจะค่อยๆติดขึ้นมา ส่วนตัวนี้เนี่ยเปิดปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเราสามารถซื้อหลอดตัวนี้ไปนะครับ หลอดแสงจันทร์ขนาด สามสิบหก วัตต์เนี่ย LED เนี่ยไปเปลี่ยนแทนหลอดเก่าได้เลย เพราะว่าขั้วของเขาเนี่ยเป็นขั้ว อี สี่สิบ เท่ากันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการซื้อขั้วด้วยนะครับ บอกผมได้นะครับ เพราะว่าเรามีครบทุกอย่างนะครับ เรามีขั้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูปกติเนี่ยถ้าเกิดผมจะลองแสงจันทร์ตัวนี้เนี่ยผมไม่กล้าต่อสายเล็กๆอย่างนี้แล้วครับ เพราะว่ามันกินไฟมากนะครับ รับรองว่าสายไฟผมเนี่ยไหม้แน่ แต่อันนี้เนี่ยเขากินไฟน้อยเป็น LED เนี่ยผมก็เลยต่อสายเล็กๆอย่างนี้ครับ ปลั๊กพ่วงผมใช้ปลั๊กพ่วงแบบง่ายๆธรรมดาธรรมดานะครับ ถ้าปกติแล้วไม่ควรใช้ปลั๊กพ่วงอย่างนี้นะครับ บอกไว้ก่อนปลั๊กไอ้ถ้าเกิดใช้แสงจันทร์ตัวใหญ่ตัวเนี้ยอย่าใช้ปลั๊กพ่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันว่าสว่างแค่ไหนนะครับ นี่ปุ๊บ โอ้โหแสบตาเลยเห็นไหมครับ ความสว่างเขาเนี่ยทำให้ <laughs> ทำให้บริเวณรอบๆนี่มืดไปเลยเพราะของเขาเนี่ยสว่างอยู่ดวงเดียว สว่างมากนะครับ อันนี้นี่แสบตาเลยนะตัวนี้ โอ้โห สว่างสุดๆนะครับเดี๋ยวขอปิดปิดแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าสว่างเกิน <laughs> นะครับ อ่า ปิดแล้ว โอ้โห นะครับ ตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นแสงจันทร์ LED นะครับ เนี่ยเขาจะเขียนเลยครับว่าของเขาเนี่ยประหยัดไฟนะครับ ค่าไฟไปประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะประหยัดไฟแล้วต้องการแสงสว่างมากๆ แล้วก็เน้นทนนะครับ แนะนำนะครับ เป็นหลอดแสงจันทร์ LED นะครับ สามสิบหก วัตต์ของยี่ห้อ bio ตัวนี้ออกมาใหม่นะครับ ขอบคุณครับ